คือผมก็สงสัยนะทำไมลูกน้องบิ๊กโจ๊กหรือคุณสุรเชษฐ์เนี่ย ต้องไปเกี่ยวข้องกับ ไอ้เงินพนันทำไมต้องเอาบัญชีเงินพนันไปเออเอาไปจ่ายเงินเดือนให้คุณด้วยใช่ไหมห้าหมื่นเอาแล้วไปเกี่ยวกับ
อ่า
เงินพนันเนี่ยคุณคุณไม่เคยดูเลยเหรอว่าเอ๊ะ มันเป็นบัญชีม้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณเคยเห็นไหม
พี่
เคยเห็นไหมฮะ
เวลาที่มันโอนมาเนี่ยเขาดูว่าใครโอนมา
อืม อืม
พี่ถ้าพี่ไปทำงานอย่างคุณวราวิทย์ทำงาน
ครับ
ทางผู้จัดการทางเจ้าของช่องบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมให้ลูกน้องโอนเกินเข้าไปคุณวราวิทย์นะ เข้ามาเราเราก็ไม่รู้ว่าชื่อนี้แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วมันไม่มีม้าที่มีเสียงร้องเข้ามา เราก็ด้วยความสุจริตว่าเออเราก็รับกันไปอย่างนี้
แม้ว่าจะไม่ใช่ชื่อของลูกน้องคนนั้นก็ตาม
ไม่ใช่
เราก็ไม่ใช่
แต่ก็คิดว่าเป็นเงินของลูกน้องคนนี้แค่ชื่อเนี่ยมันมาจากบัญชี
ก็
เดี๋ยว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 มันมันต้องเริ่มตรงนี้สิครับ
ที่เราไม่รู้จัก
อ่าเอาเลยครับ
ใครจ่ายเงินใครจ้างคุณทำงาน
อ่ะถ้าลองลองโจ๊ะอ่า
คุณสุรเชษฐ์ คุณสุรเชษฐ์จ้างคุณทำงานใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คุณสุรเชษฐ์ต้องจ่ายเงินคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมให้คนอื่นจ่าย
ไอ้นี่เรื่อง
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ถ้าคุณวราวิทย์จ้างผมเนี่ยผมเป็นคนทำงานให้คุณวราวิทย์เนี่ย คุณวราวิทย์ก็ต้องจ่ายเงินให้ผมนะ แล้วถ้าเผื่อ คุณวราวิทย์ให้คนอื่นจ่ายเงินให้ผมนี่ผมสงสัยนะ
ถ้าผมเป็นบิ๊กโจ๊กนะโอ้ยงานยุ่งจะตายพี่วีระ
เอ้ยผมสงสัยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้ลูกน้องเป็นคนจัดการเรื่องเรื่องบัญชี
ไม่
คือคือคืออย่างเนี้ยมันเสี่ยงไง
อ่า
เห็นไหมมันเสี่ยงแต่เห็นไหมแล้วคุณก็โดน
ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไร
เห็นไหมแล้วคุณก็โดน
โดนติดร่างแหเข้าไปด้วย
และและและอีกการหนึ่งอีกประเด็นเมื่อกี้คุณคุณไพโรจน์พูดเนี่ยผมเอ๊ะ มีการเอ๊ะที่คุณบอกว่ามันมีเส้นเงินเข้าแล้วก็มีเส้นเงินออกช่วยอธิบายนิดคืออะไรครับ
กรณีของอาริสกับคิดกับพุทธิกับพุทธิพงษ์เนี่ยมันมีเส้นที่พุทธิพงษ์ที่คิดใช้เนี่ย โอนมาให้อาริสอาริสก็ใช้เป็นการกู้ยืมกันอาริสก็คืนเข้าไปในบัญชีของพุทธิพงษ์มันมีอยู่ในรายการการ ของหมายเลย
ก็คือ <coughs> โทษทีในในมุมของผู้การไพโรจน์ถ้ามันเป็นเงินจากเว็บพนันแล้วเอาไปใช้เลยเนี่ยมันจะต้องไหลทางเดียว
ครับ ถูกต้องฮะ
แต่อันเนี้ยมันมีการคืนกันแสดงว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดจากเว็บพนันมันก็เป็นการ อาจจะกู้ยืมกันอะไรกันถูกไหม
มีหลักฐานกู้ยืมไหม
เออ
อ่าไม่เป็นไรตรงนั้นเรา
เออหลักฐานกู้ยืมแล้วมันมีกี่รายมีกี่เคสมีกี่กรณีที่มีการโอนกลับไปกลับมาเนี่ย
โอเคไอ้เข้าออกเนี่ยมันมันพอดีกันสมส่วนกันหรือเปล่าถูก
เออเนี่ย
อ่ะ
ไหม
ตอนนี้มันอยู่ในสำนวนการสอบสวนแล้วเรามีการชี้แจงไปหมดแล้วว่า โอนมาเท่าไหร่โอนคืนเท่าไหร่มันอยู่ในสำนวนแล้วครับ แล้วหลักสุจริตพี่วีระ ไม่มีถ้าเรารู้อย่างนี้ผมก็ไม่ใช้ชื่อบัญชีผมผมก็ไม่ใช้บัญชีลูกมารับ
อืม
มันเป็นหลักที่สุจริตทั่วๆไปที่ประชาชนทุกคนถ้าเป็นคนที่เดินดินเป็นบุคคลที่ โดยปกติทั่วไป
ถ้าถ้าผู้การรู้ต้นเหตุของเงินต้นทางของเงินก็คงจะไม่ใช้บัญชีตัวเองรับไม่ใช่บัญชีลูกสาวรับเพราะว่าถ้าลูกชายไม่งั้นถ้าวันหนึ่งเขาตรวจสอบเนี่ยมันก็จะถึงตัวเรา
อ่าอ่าใช่ ใช่ อ่า ลูกชายลูกชายพี่ แล้ว
เราสู้รับเป็นเงินสดหรือหาม้ามารับอีกทีแทนดีกว่า
ที่
แต่ถ้าหลักสุจริตเป็นผมผมไม่ทำ
ไม่เป็นไรฮะ
บอกตรงเลยนะผมไม่ทำผมไม่ให้คนอื่นมาโอนให้
ครับอ่า
เออ
สองแล้วผมไม่ให้เอาบัญชีลูกหลานผมไป
อืม
รับ
นี่แหละคือหลักสุจริต
เนี่ยหลักสุจริตผมจะไม่ยุ่งเลยเรื่องพวกนี้
อ่ะไอ้หลักสูตรจะเรียนตีตีความต่างกันทีนี้คำถามเดียวกันกับที่ผมถามคุณวีระเมื่อสักครู่ทำไมบิ๊กโจ๊กต้องมาปะฉะดะขนาดนี้ทั้งฟ้องนายกรัฐมนตรีฟ้องทั้งทั้งปปช
ได้ได้ได้
ผู้การไพโรจน์
คนเราที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมฮะ เราก็ต้องเรียกหาความเป็นธรรม ความเป็นธรรมในที่นี้ทั้งกระบวนการสอบสวนทั้งเราทางทีมงานครับท่านรองโจ๊กท่านก็ทำหนังสือแจ้งไปแล้ว ถ้าคดีเนี้ยนะครับถ้ารับหนังสือแล้วเนี่ยนำมาพิจารณา นำมาพิจารณา จากพยานหลักฐานในสำนวนเลย ไม่ต้องไปเอาจากที่ไหนนะฮะในคดีแรกที่บินนี่หนึ่งผมบอกว่าให้ดูอยู่สองอย่างคือรายการสอบสวนกับคำสั่งสอบเพิ่มพนักงานอัยการ ในคดีคดีเนี้ย บี เอ็น เค เนี่ยดูแค่สองอย่าง ดูรายการสืบสวนในคดีมินนี่ กับดูรายการในสืบสวนในคดีเนี้ย รับรองเลยผมในฐานะเป็นผู้การสืบสวนสอบสวนเก่าทำคดีในเรื่องลักษณะที่เนี้ยการจะกล่าวหาแปดคนแรกกับห้าคน เส้นที่สองในรายการสืบสวนต้องบอกระบุเลยว่าเส้นเงินที่คิดถือเนี่ย เป็นเส้นเงินที่มาจากเว็บพนันรับเงินมาจากเว็บพนันซึ่งเป็น บัญชีทั้งกี่บัญชีก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเงินที่มาจากเว็บพนันเขาถึงจะก็มาแจ้งข้อกล่าวหาได้ว่าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับและปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าเจ็ดนี่คือหลักในการสอบสวน คณะกรรมการสอบสวนก็ทุกคนในคดีก็ต้องทราบ ก่อนที่คุณจะไปแจ้งข้อหาส่งปปช หรือจะแจ้งข้อกล่าวหาผู้การนำเกียรติหรือทีมงานเนี่ย มันต้องมีรายการสืบสวนนี้มาก่อน
ครับ
พนักงานสอบสวนก็ต้องไปสอบ ในรายการสืบสวนก็ต้องบอกว่า บัญชีดังกล่าวเกี่ยวข้องรับเงินจากเว็บพนันผิดกฎหมายจึงผิดในข้อหา เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบและเจ้าพนักงานเรียกรับ
หนึ่งสี่เก้ากับหนึ่งห้าเจ็ด
อันนี้คือใน ใช่ฮะอยู่ในคดีที่บินนี่แหละ ผมเชื่ออย่างไรก็ต้องมีเมื่อถ้าไม่มีแก้ข้อหาไม่ได้ ถูกไหมอันนี้คือถ้าถ้าพนักงานสอบสวนและพนักงานสืบสวนทั่วไปเนี่ยถ้าฟังผมพูดแล้วเขาจะเข้าใจ ว่าถ้าการทำคดีทุกคดี จุดสำคัญอยู่ที่รายการสืบสวน แล้วรายการสืบสวนในคดีบินนี่หนึ่งกับ บี เอ็น เค ผมเชื่อโดยสุจริตใจเลยว่า รับรองไม่เหมือนกัน
ทั้งทั้งที่มันควรจะเหมือนกัน
มันต้องเอาเอาบินนี่หนึ่งตอนเนี้ย ผมกล้าพูดได้เต็มที่เพราะว่าตอนนี้คดีส่งไปปปชแล้วไปเรียกรายการสืบสวนคณะกรรมการวินัยฮะ ที่ดำเนินการที่ตามคำสั่งที่ให้บิ๊กโจ๊กให้ออกไว้ก่อนเนี่ยไปดูอยู่สี่อย่างครับหนึ่ง รายการการสอบสวนคดีมินนี่ สอง คำสั่งสอบเพิ่มพนักงานอัยการสามรายงานการสืบสวนในคดีมินนี่สี่รายการสืบสวนในคดี
บีเอ็นเค
บีเอ็น เค แล้วเอารายการสองตัวเนี่ยมาประกบ ผมเชื่อว่าคนที่ทำรายงานทั้งสองคดีเนี่ย คนละคนแต่หัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนย่อมทราบอยู่แล้วว่าทั้งสองรายการเนี่ยมันแตกต่างกัน คุณเลือกที่จะ ใช้ในสิ่งที่คุณอยากทำ นี่คือสิ่งที่เราเราออกมาเรียกร้องว่าเราเชื่อว่า เขากระทำโดยไม่ชอบด้วยการสอบสวนไม่ชอบ
อย่างนี้สรุปให้คุณผู้ชมตามทันก็คือในมุมผู้การไพโรจน์ก็ในเมื่อคดีมินนี่มันอยู่ที่ปปชแล้ว เส้นเงินที่เหลือจะเว็บไหนก็ตามแต่ มันก็ต้องไปปปชทั้งหมดแต่ไอ้บี
ถูกต้องครับ
เอ็น เค เนี่ยมาเลือกฟ้องเฉพาะฟอกเงิน
ถูก
ทั้งๆที่เส้นเงินกลุ่มผู้ต้องหามันก็เส้นเดียวกัน